ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้เตียงทาร์แกเรียน ช่องที่จะมาสปอยและรีวิวหนัง ซีรีส์ รวมถึงข่าวสารอื่นๆให้คุณผู้ฟังได้รับชม ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย EP ที่ 10 อลิซาเบธและครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ที่เกรฟตัน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธออีกครั้ง แม้จะเป็นการกักบริเวณ แต่อย่างน้อยเธอก็รู้สึกดีมากกว่าการต้องอยู่ภายในชั้นใต้ดินของวิหารเวสต์มินสเตอร์ ส่วนลิซซี่กับซิซิลี ลูกสาวคนโตและลูกสาวคนรองของอลิซาเบธก็ต้องเดินทางมาอยู่ในราชสำนักตามคำบัญชาของริชาร์ด แอนไม่พอใจที่ลิซซี่ต้องมาอยู่ที่นี่ และก็ยังไม่พอใจที่ริชาร์ดยังคงเรียกอีกฝ่ายว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธ ทั้งที่พวกเขาได้ประกาศไปแล้วว่าการแต่งงานของเอ็ดเวิร์ดกับอลิซาเบธนั้นไม่ถูกต้อง และลูกๆทั้งหมดของพวกเขาควรจะเป็นเพียงลูกนอกสมรส แต่ริชาร์ดก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของแอน และยังคงเรียกลิซซี่ว่าเจ้าหญิงต่อไป ริชาร์ดแสดงท่าทีสนใจลิซซี่อย่างออกหน้าออกตา และดูเหมือนว่าลิซซี่ก็เริ่มสนใจเขาด้วยเช่นกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มกลายเป็นที่ซุบซิบนินทากันภายในราชสำนัก แอนได้แต่มองเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความช้ำใจ โดยที่เธอทำอะไรไม่ได้เลย ด้านลอร์ดสแตนลีย์ก็นำเรื่องซุบซิบนี้มาเล่าให้มาร์กาเร็ตฟัง และบอกว่าบางทีลูกชายของมาร์กาเร็ตอาจจะต้องยอมแพ้ เพราะว่าตอนนี้คู่หมั้นของเฮนรี่กำลังจะมีผู้สู่ขอคนใหม่ นั่นก็คือริชาร์ด มาร์กาเร็ตถึงกับรับไม่ได้ เพราะนอกจากริชาร์ดจะเป็นอาแท้ๆของลิซซี่ เขาก็ยังแต่งงานแล้วอีกด้วย เธอเชื่อว่าสิ่งที่ริชาร์ดทำก็เป็นแค่การหลอกใช้ลิซซี่ เพื่อทำลายเกียรติของเฮนรี่เท่านั้น แต่ลอร์ดสแตนลีย์เตือนเธอว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะแอนเป็นเพียงราชินีที่อ่อนแอ และมีลูกชายที่อ่อนแอไม่แพ้กัน แต่ลิซซี่นั้นยังสาว แถมยังสวยมากอีกด้วย และเมื่อดูจากอลิซาเบธผู้เป็นแม่ที่ให้กำเนิดลูกได้มากมาย ลิซซี่เองก็คงจะมีระบบสืบพันธุ์ที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับการผลิตทายาท แถมริชาร์ดกับลิซซี่เองก็ดูจะมีใจให้กันจริงๆเสียด้วย ทำให้มาร์กาเร็ตนั้นรู้สึกผิดหวัง และโทษว่าลิซซี่นั้นก็เป็นเพียงแค่หญิงใจง่ายเหมือนกับอลิซาเบธ และลิซซี่นั้นไม่คู่ควรกับเฮนรี่ลูกชายของเธอเลยแม้แต่น้อย แอนขอให้ริชาร์ดไล่ลิซซี่ออกไปจากราชสำนัก เพราะเธอทนไม่ได้ที่ต้องถูกซุบซิบนินทา และต้องมองเห็นริชาร์ดทำตัวสนิทสนมกับลิซซี่อยู่ทุกวัน แต่ริชาร์ดบอกว่าเขาจำเป็นต้องทำเหมือนกับว่าเขานั้นชอบลิซซี่ เพื่อทำลายชื่อเสียงของอีกฝ่าย และทำให้ลิซซี่ตัดขาดจากการมั่นหมายกับเฮนรี่ทิวดอร์เสีย เพื่อที่คนที่ยังจงรักภักดีกับเอ็ดเวิร์ดจะได้ย้ายฝั่งมาอยู่กับเขา แอนผิดหวังที่ริชาร์ดนั้นยอมให้เธอต้องขายหน้ากับเรื่องนี้ เพียงเพราะเขาต้องการเอาชนะเฮนรี่เท่านั้น ริชาร์ดบอกว่าเขายอมทำได้ทุกอย่างเพื่อชนะสงครามครั้งนี้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ริชาร์ดยังคงเกี้ยวพาลิซซี่อย่างเปิดเผย จนกระทั่งเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดทายาทคนเดียวของริชาร์ดกับแอนที่ร่างกายอ่อนแอมาโดยตลอด ก็ได้ตายจากไปอย่างกระทันหัน ท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคน แอนนั้นได้แต่เสียใจจนแทบจะคุมสติไม่อยู่ เพราะหลังจากที่พยายามกันมาหลายปี เธอก็ยังมีลูกชายกับริชาร์ดเพียงแค่คนเดียว และตอนนี้เขาก็ได้จากไปเสียแล้ว ลิซซี่จึงกลายมาเป็นคนที่ปลอบใจริชาร์ดในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ สุขภาพของแอนทรุดโทรมลงหลังจากการตายของบุตรชาย และเธอก็เริ่มโทษว่านี่เป็นความผิดของเหล่าแม่มดตระกูลวูดวิลอีกครั้ง ทั้งการตายของลอร์ดวอริก การตายของอิซาเบล จนมาถึงการตายของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เพราะว่าอลิซาเบธนั้นได้สาปแช่งพวกเธอที่ฆ่าเด็กชายบนหอคอย ริชาร์ดบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับคำสาปเลย เพราะตัวเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็กชายทั้งสอง แอนไม่เชื่อและหาว่าริชาร์ดนั้นโกหกเธอ และการตายของลูกชายของพวกเธอก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าคำสาปเป็นความจริง ทำให้ริชาร์ดนั้นผิดหวังมากที่แอนไม่เคยเชื่อเขาเลย ความโศกเศร้าทำให้ริชาร์ดยิ่งรู้สึกหวั่นไหวกับลิซซี่ แต่เขาก็พยายามหักห้ามใจตนเองเอาไว้ ลิซซี่กับซิซิลีได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมอลิซาเบธและน้องๆของพวกเธอที่เกรฟตัน อลิซาเบธยินดีมากที่ลูกๆของพวกเธอมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง และเธอก็อยากพูดคุยกับลิซซี่ตามลำพังถึงความสัมพันธ์ระหว่างลิซซี่กับริชาร์ดที่กำลังถูกซุบซิบไปทั่ว ลิซซี่ยอมรับว่าเธอชอบริชาร์ด และเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครๆคิด อีกทั้งเธอก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดน้องชายของเธอ ลิซซี่บอกว่าริชาร์ดได้ขอเธอแต่งงานแล้ว เขาเองก็รักเธอเหมือนกับที่เธอรักเขา และเธอก็จะได้เป็นราชินีแห่งอังกฤษ เหมือนดังภาพในนิมิตของเธอ อลิซาเบธได้เพียงแค่รับฟัง เพราะเธอรู้ดีว่าเธอคงไม่สามารถเปลี่ยนใจลิซซี่ได้ แต่เธอนั้นก็ไม่ไว้ใจริชาร์ดและมีแผนการของเธอเองเช่นกัน นั่นก็คือการตามตัวเจ้าชายริชาร์ดลูกชายคนที่สองของเธอกลับมา เพื่อหาทางชิงบัลลังก์อังกฤษกลับคืนมาอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของลิซซี่กับริชาร์ดนั้นก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนที่เธอกลับมาจากเกรฟตัน เขาก็ยังมารับเธอด้วยความยินดีปรีดา ส่วนแอนนั้นกลายเป็นคนเก็บตัวและจมอยู่กับความโศกเศร้า ริชาร์ดบอกแอนว่าที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อตัดสัมพันธ์ระหว่างลิซซี่กับเฮนรี่ให้เด็ดขาด เพราะตอนนี้เฮนรี่กำลังจะยกทัพมาเล่นงานเขาแล้ว แอนเตือนให้ริชาร์ดรู้ตัวว่าเธอเองก็คือลูกสาวของลอร์ดวอริก The Kingmaker ผู้เปี่ยมอิทธิพลในอดีต และเธอยังมีผู้สนับสนุนอีกมาก ซึ่งพวกเขาอาจจะเปลี่ยนข้างได้ ถ้ารู้ว่าริชาร์ดเขี่ยเธอทิ้งไป แต่คำขู่ของเธอก็ยิ่งทำให้ริชาร์ดเข้าใกล้ลิซซี่มากขึ้น อิทธิพลของลิซซี่มีมากขึ้นทุกที จนทุกคนต่างรู้กันว่าอีกไม่นานลิซซี่ก็จะได้เป็นราชินีคนต่อไป การสูญเสียลิซซี่ให้แก่ริชาร์ดทำให้มาร์กาเร็ตเกิดความกังวลว่าเธออาจจะต้องพ่ายแพ้อีกครั้ง เพราะถ้ายอร์กสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้สำเร็จ ก็เป็นเรื่องยากที่แลงคาสเตอร์จะได้กลับมาครองบัลลังก์ ในระหว่างนั้นเองก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นบนท้องฟ้า เกิดสุริยุปราคาขึ้นบดบังอาทิตย์ดวงเก่า และให้กำเนิดแสงอาทิตย์ดวงใหม่ ทำให้มาร์กาเร็ตเชื่อว่านี่เป็นสัญญาณจากพระเจ้า ที่บ่งบอกว่าแสงแห่งยอร์กกำลังจะหมดสิ้นลง และจะถูกแทนที่ด้วยทิวดอร์ ด้านลิซซี่เองก็มองดูเหตุการณ์นี้ด้วยความกังวลใจ เพราะเธอเกิดลางสังหรณ์ว่ามันจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ และนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ราชินีแอนสิ้นใจจากไป ริชาร์ดรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะรู้ว่าที่แอนตรอมใจก็เป็นเพราะเขา ทำให้เขาไม่กล้าที่จะมองหน้าลิซซี่ได้อีก แถมทุกๆคนก็ยังซุบซิบกันว่าเขานั่นแหละที่เป็นคนวางยาฆ่าแอน เพื่อที่เขาจะได้แต่งงานกับลิซซี่แทน ทำให้ตอนนี้ขุนนางหลายคนได้เริ่มแปรพักตร์ไปเข้าร่วมกับทิวดอร์แล้ว ริชาร์ดจึงตัดสินใจไล่ลิซซี่ออกจากราชสำนัก และให้เธอไปอยู่กับลอร์ดสแตนลีย์และมาร์กาเร็ตแทน โดยคิดว่าถ้าเขาส่งลิซซี่ไปอยู่กับมาร์กาเร็ตที่เป็นเสมือนว่าที่แม่สามีของเธอ จะทำให้ข่าวลือระหว่างเขากับลิซซี่นั้นจบสิ้นลงไปได้ ลอร์ดสแตนลีย์เตือนไม่ให้มาร์กาเร็ตรังแกลิซซี่ระหว่างที่เธออยู่ที่นี่ เพราะถ้าริชาร์ดชนะศึกในครั้งนี้ ลิซซี่ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นราชินีแห่งอังกฤษ แต่ถ้าไม่ชนะ มาร์กาเร็ตก็ยังมีศักดิ์เป็นว่าที่แม่สามีของลิซซี่อยู่ เพราะว่าสัญญาการแต่งงานระหว่างลิซซี่และเฮนรี่นั้นยังไม่ได้ถูกยกเลิก และขุนนางมากมายก็ติดตามเฮนรี่เพียงเพราะว่าเขานั้นสัญญาว่าจะแต่งงานกับลูกสาวคนโตของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดอันเป็นที่รัก มาร์กาเร็ตรับปากว่าเธอจะไม่รังแกลิซซี่ แม้ว่าในใจของเธอจะยังคงนึกชิงชังอีกฝ่าย เพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างลิซซี่กับริชาร์ดทำให้ลูกชายของเธอต้องขายหน้า ด้านอลิซาเบธก็ได้แต่มองสงครามที่กำลังจะปะทุขึ้นด้วยความกังวลใจ เธอไม่รู้เลยว่าเธอควรจะเข้าข้างใครในสงครามครั้งนี้ เพราะทั้งริชาร์ดและมาร์กาเร็ตก็ดูจะเป็นศัตรูของเธอเหมือนกันทั้งคู่ เฮนรี่ทิวดอร์พร้อมกับกองทัพของเขาได้ล่องเรือมาถึงอังกฤษแล้ว และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับริชาร์ดเพื่อทำศึกครั้งสุดท้ายที่จะตัดสินชะตากรรมของอังกฤษ กองทัพของริชาร์ดนั้นมีกำลังมากกว่า แต่เขายังไม่แน่ใจในความภักดีของลอร์ดสแตนลีย์ เขาจึงได้ออกคำสั่งให้ลอร์ดสแตนลีย์ส่งคนมาสมทบกับเขาในทันที และสั่งให้นำตัวลิซซี่ออกจากการคุ้มครองของลอร์ดสแตนลีย์เสีย ลิซซี่ได้ยินเสียงม้ามาที่บ้าน เธอจึงรีบไปหามาร์กาเร็ตเพื่อหวังว่าเธอจะได้ข่าวจากริชาร์ด มาร์กาเร็ตเยาะเย้ยลิซซี่ว่าที่ผ่านมาริชาร์ดนั้นก็แค่หลอกใช้เธอเพื่อเอาชนะเฮนรี่ และเธอนั้นก็เป็นแค่คนโง่ที่หลงละเมอเพ้อพกในความรักเท่านั้น ลิซซี่เถียงว่าเธอกับริชาร์ดนั้นรักกัน ทำให้มาร์กาเร็ตโมโห และบอกว่าลิซซี่นั้นเป็นแค่โสเภณีใจง่าย และเป็นนางปีศาจที่ทำให้ลูกชายของเธอต้องอับอาย และเฮนรี่คงไม่มีทางยอมแต่งงานกับเธออีกแล้ว ลิซซี่เถียงกลับว่ามาร์กาเร็ตต่างหากที่เป็นปีศาจที่ฆ่าน้องชายของเธอ ทั้งที่พวกเขายังเป็นเพียงแค่เด็กบริสุทธิ์ และเธอก็ยังบอกอีกว่า ถึงอย่างไรเฮนรี่ก็ต้องยอมแต่งงานกับเธอ ถ้าเขาอยากจะได้อังกฤษ ดังนั้นไม่ว่าผลของสงครามครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เธอก็จะได้เป็นราชินีแห่งอังกฤษ และมาร์กาเร็ตจะไม่มีทางรังแกเธอเช่นนี้ได้อีก คำพูดของลิซซี่ทำให้มาร์กาเร็ตนิ่งไป เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่ลิซซี่พูดนั้นเป็นความจริง ในเมื่อลิซซี่นั้นคือลูกสาวคนโตของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ด นั่นจึงทำให้เธอกลายเป็นเจ้าสาวที่มีค่ามากที่สุดในเกาะอังกฤษ และเฮนรี่ลูกชายของเธอก็จำเป็นต้องพึ่งพาชาติกำเนิดของลิซซี่ถ้าเขาอยากจะครองบัลลังก์ เซอร์จอห์นเข้ามารับตัวลิซซี่ออกจากบ้านของลอร์ดสแตนลีย์ตามคำสั่งของริชาร์ด ลิซซี่จึงได้ขอร้องให้เขาพาเธอไปหาริชาร์ดที่ค่ายทหาร เพราะเธอต้องการฟังความจริงจากปากของเขาว่าที่ผ่านมาเขาเพียงแค่หลอกใช้เธอจริงหรือไม่ เซอร์จอห์นรู้สึกไม่สบายใจ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมตามใจลิซซี่ ด้านลอร์ดสแตนลีย์ก็ไม่ยอมส่งกองทัพมาช่วยริชาร์ดตามคำสั่ง ทำให้ริชาร์ดโมโหมาก จึงจับลูกชายของเขาไว้เป็นตัวประกัน ส่วนเฮนรี่เองก็กังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะถ้าลอร์ดสแตนลีย์ไม่ยกทัพมาช่วยเขา เขาก็คงจะพ่ายแพ้เป็นแน่ มาร์กาเร็ตจึงต้องมาขอร้องลอร์ดสแตนลีย์ด้วยตัวเอง แต่ลอร์ดสแตนลีย์ก็ยังไม่ยอมตัดสินใจ เพราะชีวิตลูกชายของเขานั้นยังคงอยู่ในกำมือของริชาร์ด มาร์กาเร็ตจึงได้แต่เลยมาหาเฮนรี่ และหวังเพียงให้พระเจ้าอวยพรพวกเขาเท่านั้น ด้านลิซซี่ก็มาหาริชาร์ดที่กระโจมของเขา เพื่อถามว่าเขานั้นรักเธอจริงหรือไม่ หรือว่าทั้งหมดนั้นมันก็เป็นเพียงแค่เลือกหลอกลวง และเป็นเธอที่หลงรักเขาอยู่ข้างเดียว และถ้าเขาไม่ได้รักเธอ เธอก็จะจากไปและไม่มาเจอกับเขาอีก ริชาร์ดสารภาพกับลิซซี่ว่าเขาตั้งใจหลอกใช้เธอจริง แต่สุดท้ายเขาก็ตกหลุมรักเธอ และเขาก็เกลียดที่ตัวเองรู้สึกเช่นนั้น ริชาร์ดสัญญากับลิซซี่ว่าเขาจะชนะกลับมา และเขาจะแต่งงานกับเธอ เพื่อให้เธอเป็นราชินีเคียงคู่กับเขา จากนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันในคืนนั้น ด้วยความรักที่มีให้กันอย่างแท้จริง ริชาร์ดออกรบด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยม ส่วนลิซซี่ก็ได้เดินทางกลับสู่เกรฟตันเพื่อพำนักกับแม่ของเธอ จนกว่าสงครามครั้งนี้จะเสร็จสิ้น กองทัพกุหลาบขาวและกุหลาบแดงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ท่ามกลางสมรภูมิทุ่งบอสเวิร์ธ โดยไร้ร่องรอยของลอร์ดสแตนลีย์ จนกระทั่งริชาร์ดพลาดท่าตกจากหลังม้า ลอร์ดสแตนลีย์จึงตัดสินใจนำทัพเข้าร่วมกับทิวดอร์ทันที ริชาร์ดถูกลุมท่ามกลางสนามรบ จนสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตลงที่นั่น ลิซซี่ได้แต่รอฟังข่าวด้วยใจระทึก เพราะเธอไม่รู้เลยว่าที่สนามรบนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากริชาร์ดเสียชีวิตลง กองทัพของเฮนรี่ทิวดอร์ก็ได้รับชัยชนะ และเขาก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์คนใหม่ของอังกฤษ ท่ามกลางความตื้นตันใจของมาร์กาเร็ตโบฟอร์ด ที่ในที่สุดวันที่เธอรอคอยก็ได้มาถึง แต่มาร์กาเร็ตไม่รู้เลยว่าสายเลือดแห่งยอร์กที่เธอทำลายไปนั้นยังไม่หมดสิ้น เจ้าชายริชาร์ดยังคงมีชีวิตอยู่ และได้เดินทางกลับมาพบกับอลิซาเบธแม่ของเขาอีกครั้ง แม้อลิซาเบธจะยังคิดไม่ออกว่าเธอจะกู้คืนบัลลังก์กลับคืนมาให้ลูกชายของเธอได้อย่างไร เธอรู้เพียงว่าตอนนี้เธอและลูกๆยังคงปลอดภัย และเธอก็ต้องการอยู่กับลูกๆอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ข่าวความพ่ายแพ้ของริชาร์ดมาถึงลิซซี่ในที่สุด เธอทั้งเสียใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะรู้ว่าอีกไม่นาน เธอจะต้องแต่งงานกับเฮนรี่ทิวดอร์ ซึ่งเธอไม่เคยได้พบหรือรู้จักเขาเลยแม้แต่น้อย อลิซาเบธปลอบใจลิซซี่และบอกให้เธอเข้มแข็ง เพราะอีกไม่นาน ลิซซี่จะต้องขึ้นเป็นราชินีแห่งอังกฤษเหมือนอย่างที่เธอนั้นเคยเป็น และอลิซาเบธก็รู้ดีว่ามันโหดร้ายและหนักหนามากเพียงใด แต่เธอเชื่อว่าลิซซี่จะต้องผ่านพ้นมันไปได้ เพราะลิซซี่คือลูกสาวของเธอ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ประวัติศาสตร์เรื่องนี้ The White Queen สร้างมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงสงครามดอกกุหลาบ และตัวละครที่โลดแล่นอยู่ในเรื่องนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีตัวตนอยู่จริงเกือบทั้งหมด ลองจินตนาการว่าถ้าเราต้องไปอยู่ในยุคนั้นก็คงเครียดน่าดูเลยนะคะ แต่นี่แหละค่ะที่แอดมินคิดว่ามันคือเสน่ห์ของซีรีส์ในยุคกลาง ที่จะมีความดิบเถื่อนแบบที่หาไม่ได้ในซีรีส์ยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อมันถูกเล่าผ่านมุมมองของผู้หญิง แต่ก็ต้องโน้ตไว้ก่อนนะคะว่าเรื่องราวบางอย่างก็อาจจะไม่ใช่ความจริง อย่างเรื่องคำสาปของตระกูลวูดเวลก็คงจะไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆล่ะ แต่มันก็เป็นพล็อตที่ใส่มาแล้วก็ดูดราม่าเพิ่มขึ้นดี เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าสุดท้ายแล้วลิซซี่จะต้องแต่งงานกับเฮนรี่ทิวดอร์ และราชวงศ์ทิวดอร์นั้นก็จะมีอายุเพียงไม่นาน โดยสิ้นสุดลงในรัชสมัยของควีนอลิซาเบธที่1 ซึ่งหมายความว่าทายาทฝ่ายชายของมาร์กาเร็ตที่เป็นผู้สังหารเจ้าชายบนหอคอยได้สูญสิ้นไปจริงๆ ตามคำสาปของอลิซาเบธ แต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องที่ว่าใครคือผู้สังหารเจ้าชายบนหอคอยนั้นก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะ ตามประวัติศาสตร์ เด็กชายทั้งสองคนได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีบันทึกว่าถูกสั่งประหาร และไม่มีใครพบศพ ดังนั้นคนร้ายตัวจริงอาจจะเป็นกษัตริย์ริชาร์ด ราชินีแอน หรือขุนนางสักคนก็เป็นได้ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่นักประวัติศาสตร์จะต้องหาคำตอบกันต่อไป ส่วนเรื่องราวความรักระหว่างริชาร์ดกับลิซซี่ เรือบาปอาหลานที่เปรียบเสมือนร่างทรงเดมอนกับเรนีร่ายังไงอย่างนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้นะคะว่ามันเกิดขึ้นจริง แค่มีข่าวลือว่าริชาร์ดพยายามที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงอลิซาเบธแห่งยอร์กผู้เป็นหลานสาวของตัวเอง ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลทางการเมืองก็เป็นได้ค่ะ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธคือเจ้าสาวที่มีค่ามาก ซึ่งจะช่วยเพิ่มความชอบธรรมในบัลลังก์แห่งอังกฤษให้แก่ใครก็ตามที่แต่งงานกับเธอ แต่เรื่องที่เป็นความจริงก็คงเป็นเรื่องความงามของราชินีอลิซาเบธวูดวิลล์ผู้ที่ทำให้กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดยอมแต่งงานกับเธอได้ แม้ว่าตัวเธอจะมีข้อบกพร่องมากมาย ทั้งเป็นเพียงสามัญชน ทั้งเป็นแม่ม่าย และยังอยู่ในครอบครัวขุนนางที่เคยสวามิภักดิ์กับแลงคาสเตอร์อีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนนี้แต่งงานกันด้วยความรักอย่างแท้จริง และอลิซาเบธก็คือราชินีเพียงหนึ่งเดียวของเอ็ดเวิร์ด ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติของกษัตริย์ในยุคนั้นที่จะแต่งงานด้วยความรัก อย่าว่าแต่กษัตริย์เลยค่ะ แค่ชนชั้นสูงส่วนใหญ่ก็ต้องแต่งงานกันทางการเมืองทั้งนั้น เอ็ดเวิร์ดที่ 4 ถือเป็นกษัตริย์ที่แหกธรรมเนียมเลยทีเดียว และมรดกของพวกเขาก็จะตกทอดไปสู่บรรดาลูกๆหลานๆนี่เลยค่ะ เรื่องแหกขนบนี่ขอให้บอก ทิวดอร์จัดเต็ม steam แน่นอน จนแทบจะบอกได้เลยว่า ถึงทิวดอร์จะเป็นราชวงศ์ที่อยู่ไม่นาน แต่ก็เกิดเรื่องราวประมาณ 10 ล้านเรื่อง แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ และขอให้รอฟังเรื่อง The White Princess ที่จะเป็นเรื่องราวภาคต่อของลิซซี่ได้เลยค่ะ ขอสปอยล่วงหน้าเล็กน้อยว่าความแซ่บในเรื่องรักๆใคร่ๆของลิซซี่อาจจะไม่หวือหวาเท่ากับรุ่นแม่ เพราะว่าเธอไม่ได้แต่งงานกับเฮนรี่ด้วยความรัก เหมือนอย่างที่อลิซาเบธแต่งกับเอ็ดเวิร์ด แต่ความดราม่านั้นมีมากกว่าแน่นอนค่ะ ลิซซี่นั้นจะต้องพบเจอกับการตัดสินใจที่ยากลำบากมากกว่าที่อลิซาเบธเคยเผชิญ เพราะเธอจะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างกุหลาบขาวและกุหลาบแดง ที่ต่างกลายเป็นครอบครัวของเธอด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็อย่าเพิ่งผิดหวังไปนะคะ เพราะเรื่องราวของลิซซี่กับเฮนรี่มันก็จะมีความโรแมนติกในอีกรูปแบบหนึ่ง feel แบบพล็อตละครช่องหลากสี แต่ก็ว่าไม่ได้นะคะ เพราะไอ้ที่ฟังมาทั้งหมด มันก็แอบเหมือนพล็อตละครช่องหลากสีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ยุคเริ่มสงครามดอกกุหลาบจนถึงยุคทิวดอร์มัน peak กันทุกเรื่อง peak จนนึกว่าเป็นละคร แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่ลุงจอร์จอาร์อาร์มาตินจะได้ไอเดียการแต่ง Game of Thrones มาจากยุคสมัยนี้ของอังกฤษ ส่วนนักแสดงภาคต่อไปจะมีการเปลี่ยนใหม่ยกเซตเลยนะคะ เพราะว่าสร้างห่างกันหลายปี แล้วก็เป็นเรื่องราวการดำเนินเรื่องของอีก generation หนึ่งแล้ว จะให้รีเบคก้าเฟอร์กูสันมาแสดงเป็นคุณยายมันก็คงจะไม่ได้ รู้สึกว่าจะมีแค่เลดี้ซิซิลีที่ใช้นักแสดงคนเดิม แต่ว่าเธอก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเท่าไหร่ในภาคต่อไป ก็ต้องถือโอกาสบอกลาทีมนักแสดงเซตนี้ โดยเฉพาะนางเอกอย่างรีเบคก้าที่สวยเลิศเชิดปัง เหมาะสมกับฉายาราชินีที่งดงามที่สุดแห่งอังกฤษจริงๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วซีรีส์ชุดนี้มันเป็นไตรภาคนะคะ ก็คือ The White Queen จะเป็นภาคแรก ที่มีอลิซาเบธ วูดวิลเป็นคนดำเนินเรื่อง และบอกเล่าเรื่องราวในยุคสงครามดอกกุหลาบ ส่วนภาคที่ 2 จะเป็น The White Princess ที่มีอลิซาเบธแห่งยอร์กดำเนินเรื่อง และบอกเล่าเรื่องราวในช่วงก่อร่างสร้างราชวงศ์ทิวดอร์ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือ The Spanish Princess ที่มีแคทเธอรีนแห่งอารากอนเป็นคนดำเนินเรื่อง ก็คือ 3 เรื่องนี้จะเป็น3 generation ที่เล่าเรื่องติดต่อกันเลย แต่แอดมินคิดว่าเรื่องสุดท้ายมันไม่ค่อยจะตรงธีมเท่าไหร่ แถมจำนวนตอนก็เยอะกว่าใครเขา แอดมินก็เลยจะข้ามเรื่องนี้ไป และยกภาพยนตร์เรื่อง Elizabeth The Golden Age ขึ้นมาเล่าเป็นไตรภาคสุดท้ายแทน เพราะแอดมินคิดว่านี่จะเป็นการจบเรื่องราวที่สมบูรณ์ที่สุด แถมตัวเอกทั้ง 3 เรื่องก็ยังมีชื่อว่าอลิซาเบธเหมือนกันทั้งหมด และก็ยังเป็นญาติกันโดยตรงทางสายเลือดอีกด้วย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะที่เมื่อมาถึงยุคสมัยของควีนอลิซาเบธทิวดอร์แล้ว มันจะมีคำกล่าวที่ว่าเด็กผู้หญิงในอังกฤษ1 ใน 4จะใช้ชื่ออลิซาเบธกันหมด ก็จะไม่ให้ตั้งได้ยังไงล่ะคะ ก็ควีนเล่นชื่ออลิซาเบธติดๆกันแบบนี้ แถมยังเป็นควีนที่ปังๆกันทั้งนั้น และก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะคะ ที่ควีนแห่งอังกฤษคนล่าสุดก็ชื่ออลิซาเบธเหมือนกัน แถมยังเป็นอลิซาเบธที่โด่งดังไม่แพ้กับอลิซาเบธคนแรกอีกด้วย ดูท่าว่าชื่อนี้จะเหมาะสมกับการเป็นควีนจริงๆ ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญที่น่าดึงดูดสุดๆสำหรับไตรภาคนี้ก็คงจะเป็นนักแสดงนี่แหละค่ะ ทั้งรีเบคก้า เฟอร์กูสัน โจดี้ โคเมอร์ และเคท แบลนเชตที่จะมาแสดงเป็นอลิซาเบธทั้ง 3 คน ต่างเป็นนักแสดงตัวท็อปกันทั้งนั้น มีทั้งความสวยเป็นที่ประจักษ์ ฝีมือก็ยังเป็นที่ประจักษ์ เป็น bloodline ที่ชนะเลิศแบบสุดๆเลยค่ะ เพราะตามประวัติศาสตร์แล้ว อลิซาเบธทั้ง 3 คนก็ขึ้นชื่อเรื่องความงามและความมีเสน่ห์ไม่แพ้กัน ยังไงก็ฝากกด Subscribe และติดตามกันในตอนต่อๆไปได้เลยค่ะ